สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่พาคุณไปสำรวจความลับของโลกใบนี้ แบบเข้าใจง่าย ฟังเพลิน และได้เรื่องเล่าไปอวดเพื่อนกันทุกวัน วันนี้ผมมีเรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน หัวข้อของวันนี้คือ ดวงตาของนกกระจอกเทศใหญ่กว่าสมองของมัน ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ใหญ่กว่าจริง ๆ ลองจินตนาการตามนะครับ นกกระจอกเทศมีดวงตาข้างหนึ่ง ใหญ่ประมาณ ห้า เซนติเมตร ซึ่งถือเป็นดวงตาที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาสัตว์บกทั้งหมด ใหญ่ขนาดมองไกลได้หลายร้อยเมตร ช่วยให้มันจับตาดูศัตรูอย่างสิงโตได้ก่อนที่อันตรายจะเคลือบคลานเข้ามา ส่วนสมองของมันกลับมีขนาดใกล้เคียงลูกวอลนัทเท่านั้นเอง ทำให้เกิดมุกที่คนชอบพูดกันว่า ตาใหญ่กว่าสมองที่ในกรณีนกกระจอกเทศเป็นความจริง แต่เรื่องน่าทึ่งของนกกระจอกเทศยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักเจ้านกยักษ์ชนิดนี้ให้มากขึ้น อย่างแรกหลายคนอาจคิดว่านกกระจอกเทศเป็นสัตว์ที่ซุ่มซ่าม แต่จริงๆ แล้วมันวิ่งเร็วมากถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังวิ่งได้นานแบบไม่เหนื่อยง่ายๆ ด้วยความแข็งแรงของขาอันทรงพลัง ขานี่แหละครับ คืออาวุธร้ายแรงที่สุดของมัน เพราะมันสามารถเตะได้แรงมาก จนทำให้สัตว์นักล่าถึงกับถอยหนี อีกเรื่องหนึ่งที่น่าส่งต่อเพื่อนคือ นกกระจอกเทศมีนิ้วเท้าแค่ สอง นิ้ว ต่างจากนกทั่วไปที่มี สามถึงสี่ นิ้ว ซึ่งช่วยเพิ่มความเร็วเวลาวิ่งได้อย่างเหลือเชื่อ เรียกได้ว่าถ้าลองลงแข่งวิ่งกับมนุษย์ ไม่มีทางตามทันแน่นอนครับ ต่อไปคือเกร็ดความรู้ที่หลายคนไม่เคยรู้ เวลาเจอนักล่า นกกระจอกเทศไม่ได้เอาหัวมุดทรายอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับ นั่นเป็นเพียงความเชื่อผิดๆ เพราะความจริงคือมันจะหมอบราบลงกับพื้น เพื่อพลางตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ถ้าจำเป็นจริง ๆ จึงค่อยใช้ขาโจมตีอย่างเต็มแรง นอกจากนี้ นกกระจอกเทศยังเป็นสัตว์ที่มีระบบสืบพันธุ์แปลกมาก ตรงที่ตัวเมียหลายตัวสามารถวางไข่รวมกันในรังเดียว โดยจะมีไข่หลักของตัวเมียที่แข็งแรงที่สุด ส่วนไข่ของตัวอื่นจะถูกจัดให้รอบๆ เพื่อให้ลูกที่แข็งแรงมีโอกาสรอดสูงที่สุดตามธรรมชาติ ไข่ของมันใหญ่มาก หนักประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า กิโลกรัม เปลือกแข็งจนใช้ค้อนทุบยังลำบากเลยครับ และนี่คืออีกเรื่องที่น่าสนใจ แม้จะตัวใหญ่ แต่นกกระจอกเทศมีพฤติกรรมขี้สงสัยและขี้ตกใจง่ายมาก เห็นอะไรแปลกๆทีไรต้องเดินเข้าไปดู มองใกล้ๆด้วยดวงตายักษ์ของมัน ซึ่งก็คงเป็นเหตุผลว่า ธรรมชาติจึงให้ตาใหญ่กว่าสมอง เพื่อช่วยให้มันอยู่รอดในทุ่งกว้างที่อันตรายรอบด้าน ทั้งหมดนี้คือเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับนกกระจอกเทศที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน และยิ่งค้นก็ยิ่งรู้ว่าโลกของเรายังมีสิ่งแปลกๆ ให้เรียนรู้อีกเยอะจริง ๆ ครับ ก่อนจะปิดรายการวันนี้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ชอบฟังเรื่องราวที่ฟังง่าย ได้ความรู้และให้แรงบันดาลใจว่า ยิ่งสงสัยก็ยิ่งได้คำตอบ ฝากกดติดตาม กดไลค์และแชร์ช่องสงสัยแต่ได้คำตอบด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ